ครับ
พี่กิ๊ฟพ่อเรียกพ่อเรียก
ตอนมานะครับ รถเราได้จอดอยู่ตรงนี้ครับ วันนี้รถหายแล้วครับ เนื่องจาก นี่ครับ รถโดนยกครับ รถโดนยกเสียค่าปรับตั้ง 1,000 บาท เขาไม่ได้ขับครับน้องชายค่ะ นึกว่าหาย เป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับ รถโดนยกค่ะ ไปไหนรถป๊าป๊าไปไหน รถไปไหน
งั้นเดี๋ยวหนูไปเอารถ
มีคันเดียวครับที่โดนยกครับ ตลกอ่ะ รถป๊าป๊าไปไหน รถหายไปไหน บอกป๊าป๊าเร็ว บอกเลย รถโดนยกค่ะ เร็วๆบอกเขาเร็ว
ไม่รู้ไง
คุยกับเขา
ไปขับขี่มาเปล่ามา
ไม่ต้องรอเขาไปผิดพี่ คุยกับเขาดีๆ
พูดกับเขาดีๆนะว่า บอกว่าหนูไม่รู้หนูมาส่งพี่สาว
พาพี่ไปด้วย
เขาบอกว่าอยู่ใต้สะพานลานจอดหนึ่งอาจจะมีรถยกอยู่เยอะๆอะ
ตลก ครับ
มีเยอะๆเลยเหรอ
ถามเขาว่า
คนนี้ครับวันนี้คนขับครับ
คนจอดด้วย
พี่บอกให้ไปจอดตรงโน้น
ก็รีบกันนะพี่กิ๊ฟบอกตรงนี้แหละตรงนี้แหละเออตรงนี้เลย
ตรงนี้
พี่ก็งงก็ต่อจะหาทาง เพราะที่จอดแล้วมันมีลิฟต์ขึ้นตลอดไงก็ว่าหาทางออกได้
เราก็บอกอยู่นะว่าปกติเราต้องวนมาจอดแล้วเราก็เดินเข้ามา
อะไรอีกครับโอ้ วันนี้ไม่ได้กลับบ้านแล้วครับสงสัยจะนอนสุวรรณภูมิ
เฮ้ยแต่ตอนที่เราถ่ายรูปกันนะยังอยู่เลยนะ
พอแล้วครับ <laughs> ขอเรียกมาได้มั้ง เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตอนรถยกมาคืนเรานะครับ